สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มที่เตรียมส่งให้ทางโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ ชุมชนหลังสวน และปากน้ำหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับจำนวน 3 ชุดนะครับ 3 แพ็กเกจนะครับสำหรับในชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยปั๊มน้ำยี่ห้อ EBARA นะครับ รุ่น CMB 3.00T นะครับขนาด 2.2 กิโลวัตต์ 3.0 แรงม้า ไฟฟ้า 380 โวลต์ อัตราการสูบน้ำได้สูงสุดที่ 280 ลิตรต่อนาที ทำแรงดันสูงสุดได้ที่ 3.5 บาร์ สำหรับชุดนี้เนี่ย pressure switch หลักเราจะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ 2.3 บาร์ และหยุดการทำงานที่ 3.3 บาร์ ส่วน pressure switch เสริมจะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ 1.8 บาร์ และหยุดการทำงานที่ 2.8 บาร์ หรือจะให้หยุด 3.3 บาร์พร้อมกันก็ได้นะครับ ถังแรงดันยี่ห้อแม็กเบลขนาด 200 ลิตร ตู้ควบคุมก็เป็นชนิดกันน้ำ2ชั้นมีกระจกเหมือนเดิมนะครับ มีท่อร่วมทางจ่ายขนาด 2 นิ้ว พร้อมหน้าแปลนประกบนะครับ เป็นหน้าแปลนเกลียวนะครับ แท่นฐาน ยกขึ้นมา 10 เซนนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อลดการเกิดสนิมของฐานรองปั๊มนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มชุดนี้ หรือในสเปคอื่นสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 081-682-5330 ขอบคุณครับ